สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องทนายของลุงพลนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องทนายกับลุงพลเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ น่าเห็นใจลุงพลนะครับ ผู้ที่เหมือนมีความพยายามที่จะให้เขาตกระกำลำบาก ใครเป็นคนขีดเส้นให้เขาเดินแบบนี้ ท่านลองสังเกตดูนะครับว่าการที่ลุงพลมั่นใจว่า มีทนายที่ดีมือดีที่ไว้วางใจได้ วันหนึ่งเขากลับไม่ทำหน้าที่ต่อไป หรือเขาประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะยุติการเป็นทนายให้กับชัยพลวิภากลางคัน เพิ่งผ่านการนัดหมายจากศาลเพื่อที่จะนัดร้อง ด้วยสาเหตุบางประการ ทำให้ศาลท่าน มีคำสั่งเลื่อนออกไป ถือว่าเป็นหน้าสิ่วหน้าขวาน นะครับ แต่ทำไมน่ะจึงเกิดปัญหาขึ้น ทำให้ลุงพลไม่มีทนาย ถ้าตามรูปการก็คือ หรือตามกฎหมายก็คือทนายชุดเก่าที่ประกาศที่จะ ไม่ทำก็ถือว่าเป็นทนายชุดเก่า แต่ยังไม่สิ้นสุด จะต้องไปถอดถอนตัวเองออกจากการเป็น ผู้ทำคดีก็คือไปยื่นศาลแต่เมื่อไปยื่นแล้วศาลไม่อนุมัติเพราะว่าศาลจะเป็นห่วงตัวความหรือจำเลยคือชัยพลวิภาถ้าศาลอนุมัติ ที่ท่านขอแล้ว มองไปที่ตัว ความหรือจำเลยเขายังหาทนายไม่ได้จะทำยังไง ก็จะถูกกล่าวหาจากสังคมมากมายว่า ทำอะไรกันมิเช่นนั้น มันก็มีการกลั่นแกล้งกันได้ ไม่มีปรีมีคุย อยากถอนออกก็ถอนจึงไม่มีมาตรฐานดังนั้นต้องวัด ตัวความหรือจำเลยหาทนายใหม่ได้หรือยังเมื่อเขารู้ว่าทนายเดิมไม่ทำให้เขาแล้ว เขาหาทนายความหรือยังเขาได้ทนายความหรือยังวัดกันตรงนี้ เมื่อได้แล้วจำเลยหรือตัวความก็ต้องมายื่นศาลเพื่อขอ ถอนทนายชุดเดิมออกมันต้องมีเหตุมีผลนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับหนุ่มน้อยหน้ามนมันทำไทม์ไลน์นี้ขึ้นมาผมถามว่าไทม์ไลน์ ทำไมวันนั้น วันนั้นมันให้นักข่าวช่องหนึ่ง ไปทำไทม์ไลน์เพื่อที่จะดูเวลา จะได้กะเวลาวันไหนไม่ทราบ ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับผมถามว่าทำไม ไม่ทำไทม์ไลน์ วัดถ้ำผาแอกก่อนมึงกลับไปทำไทม์ไลน์วัดภูหลวงก่อน แล้วที่สำคัญ มึงสั่ง นักข่าวให้ไปทำไทม์ไลน์วัดถ้ำภูหลวง แล้วก็ต่อมา ที่วัด ถ้ำผาแอกเพื่ออะไร มันไปสั่งเขานะครับ สั่งสื่อว่า ให้สื่อทำไทม์ไลน์อย่างโน้นอย่างนี้ไปสั่งสื่อ ช่องช่องหนึ่งให้นักข่าวไปทำ ทำไม ไม่ทำไทม์ไลน์วัด ถ้ำ ผาแอกก่อน เข้าใจประเด็นนี้ไหมครับ ผมเริ่มสงสัย ตัวมันแล้ว ผมถามว่าคนดีๆเนี่ยเขาจะไม่สงสัยพระ แต่ลูกทรพีคนนี้กลับสงสัยพระอีก ตอนแรก มาน่ะสงสัยพระนะ และเหตุใดถึงกลับตาลปัตร มาสงสัยลุง ก็ไอเรื่องซองขาว 5,000 เรื่องนี้ คนในหมู่บ้านมาบอกผม ว่าหนุ่มน้อยหน้ามน ให้สื่อช่องหนึ่งไปทำไทม์ไลน์มา มันผิดปกติครับ เรื่องที่สองผมถาม FC หน่อยว่า FC จำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันกำลังไลฟ์สดอยู่แล้วมีสายโทรเข้ามา โทรกลับมาอย่างนู้นอย่างนี้ แต่มันดันลืมปิดเสียง มันตอบเขากลับไปว่า งานสำเร็จแล้ว ผมถามว่างานที่สำเร็จแล้วคืองานอะไร มึงออกมาตอบกูด้วยตรงนี้เจ้าหน้าที่ไม่เอามันไปสืบสวน โง่ลืมปิดเสียงงานสำเร็จแล้วคืออะไรออกมาตอบด้วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ต่อจากนี้รอข่าวดีเรื่อยไปหลายวันมานี้ผมส่องพระเครื่องมาก จึงทำให้ตาเจ็บ แถมปวดฟันด้วย3 วันเลย ยังดีที่เมื่อวานหมอถอนเรียบร้อย แต่ยังเจ็บแผลอยู่ ส่วนลุงพลช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง รอฟังข่าวดีต่อไป รุกป่าคือแอบเข้าไปจับจองที่ดินตัดไม้ทำลายป่าสารพัด คุณครูใช้ที่ดินครึ่งไร่ ติดถนน โดยเปิดเผย เจ้าหน้าที่ป่าไม่รู้เห็นมาตลอดหลายสิบปีไม่ผิด ไม่กี่ปีมานี้ ยกให้ลุงป้าทำกินเรื่อยมา ลุงตัดกิ่งไม้หรือต้นไม้กอเดียว ซึ่งไม่ได้นำไปค้าขาย จึงทำได้ ถ้าผมจะกางกฎหมายตรงนี้ แล้วพูดเหมือนฝ่ายตีลุง เพื่อนๆอ่านแล้วคงอึดอัด คำพิพากษาของศาลนั้นไม่ได้ตรงดิ่ง แต่เหมือนรถวิ่งเลี้ยวไปตามทาง ท่านดูเจตนาแล้วมีดุลยพินิจพิจารณาตามสมควรแก่เหตุที่เกิดขึ้นหลายประการ ลุงไม่เหมือนคนที่มีเจตนาแอบเข้าไปในป่าเขา และตัดไม้ไปขาย พร้อมยึดที่ดินมาเพาะปลูกพืชและสร้างพญานาค นี่แหละเรียกว่าผิดเต็มๆคือรุกป่า ทำไม้ก่อสร้างสิ่งผิดกฎหมาย หลายโพสต์ที่ผ่านมาผมจึงเขียนแนวนี้คือใช้แนวคำพิพากษาบวกดุลยพินิจของศาลปรับปรุงมาเขียนให้เพื่อนๆอ่านและสบายใจ เอาไว้เปรียบเทียบกับคำพิพากษาไม่ใช่วิจารณ์แบบฝ่ายตรงข้ามคือตรงดิ่ง ตกถนนหรือลงคลองแบบเอาลุงผิดติดคุก ผมไปฟังและทักทายช่องพวกเขาเหมือนกัน ฟังแล้วก็พอรู้ว่าพวกเขาแกล้งดื้อพูดปลอบใจตัวเองและพรรคพวก บางคนเตรียมค้อน ขวานจะมาทุบพญานาคให้ได้ บาปกรรมขึ้นปากแบบนี้น่ะ เก็บไว้ในใจดีกว่านะ ผมเคยโพสต์เมื่อต้นปี 64 ว่าศาลไม่สั่งทุบพญานาค 100% ตอนนี้ปี 65 มีบางท่านเชื่อว่าไม่ทุบ 100% เช่นกันคือมาดามลาเต้กับเจ้าปู่ ขอบคุณที่ทั้งสองคนทั้งสองท่านเห็นตรงกัน ตอนนี้เท่ากับมี3คนบอกไม่ทุบ เพื่อนๆเชื่อไหมเอ่ย สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของชัยพลวิภาหรือลุงพลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ นึกถึงคำที่ท่านบอกว่า ตัวเราเปรียบเสมือนหมอ เมื่อมีคนไข้มาก็ต้องรักษา และไม่ทิ้งคนป่วยไว้กลางทาง ต้องรักษาให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ขอบคุณคำนี้ ที่ทำให้เรานั้นมีแรงสู้กับโรคร้ายที่กำลังเผชิญอยู่ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้มีภาพของทนายความท่านหนึ่ง ชื่อว่า สุรชัย ชินชัย ซึ่งภาพดังกล่าวนะครับ มีข้อความดังนี้ ความยากจนเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนแฟนคลับของลุงพลและป้าแตนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายคนแรกบอกว่า ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนสู้เพื่อความถูกต้องและความยุติธรรมกู้ศักดิ์ศรีลุงพล คืนมาจากพวกคนชั่วทั้งหลายค่ะ ความดีจะชนะทุกอย่างค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ดีใจจังท่านเป็นคนอีสานเหมือนลุงป้าด้วย ท่านเก่งมากและมีความยุติธรรมสูง ดูเหมือนลุงป้าเคยแวะไปหาท่านที่บ้านหลายเดือนมาแล้ว ไม่คิดว่า ท่านจะคือทนายที่มาช่วยลุงพลป้าแตน คืนความยุติธรรมให้กับลุงป้าเสียทีจะต้องเข้าเฟซ เป็น FC ท่านแล้วจะให้กำลังใจให้ท่านสู้ๆสู้ไม่ถอย ถัดมานะครับบอกว่า สู้ต่อไปตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ทุกคนในโลกใบนี้ก็ต้องสู้เหมือนกันหมด ทุกๆคนถ้าเราไม่ผิดสู้ยิบตาค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอให้ผ่านโรคร้าย ไปได้นะครับถัดมานะครับบอกว่า ถ้าว่าตาพลเป็นคนชั่ว ผมเองไม่ค่อยเชื่อแต่ถ้าว่าไอ้ตู่เป็นคนชั่ว ผมนี่เชื่อสนิทใจ